ค่ะ Learning Tree Thailand นะคะ วันนี้จะมาแนะนำหนังสือชื่อ I Spy Learn and Go เป็นหนังสือกิจกรรมสำหรับเด็ก อันนี้ This book belong to ให้เด็กใส่ชื่อตรงนี้ของตัวเองตรงนี้นะคะ Content เขาก็จะแบ่งเป็นธีม ธีมที่ 1 Through the Town เขาก็จะสอนเกี่ยวกับ การนับนะคะ ธีมที่ 2 At the Park ก็จะสอนเกี่ยวกับเสียงของสิ่งของ ธีมที่ 3 At the Train Station อันนี้ก็จะสอนเกี่ยวกับสี 4 At Nursery อันนี้จะสอนเกี่ยวกับคำพื้นฐานที่เด็กควรจะทราบนะคะ ธีมที่ 5 At the Leisure Center อันนี้ก็จะ เลือก ตัวที่ไม่เข้ากับฉากนั้น อย่างธีมแรกนะคะ Through the Town อันนี้เขาก็จะสอน ให้เด็กหา อันนี้ค่ะ Where could five bananas be อันนี้ให้เด็กหากล้วย 5 ผล นะคะ แล้วเขาก็จะมีเนี่ยค่ะข้างล่างให้เด็กหาเกี่ยวกับบอลลูน หาเกี่ยวกับ robot เกี่ยวกับ cone เกี่ยวกับคัพเค้ก banana กิจกรรมเขาก็จะมีหลากหลายนะคะ อันนี้เขาจะมีสติกเกอร์อยู่ข้างหลังด้วยนะคะ ให้เด็กเอาสติกเกอร์จากข้างหลังอะมาทำกิจกรรม ใช่ไหมคะ อันนี้เขาก็จะบอกว่าให้เอาสติกเกอร์มาติด สิ่งของ เนี่ยค่ะธีมที่ 2 ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะมีเนี่ยกิจกรรมให้จับคู่ กิจกรรมให้ต่อจิ๊กซอว์ กิจกรรมหลากหลายมากค่ะ เนี่ยค่ะ อย่างอันนี้ก็จะมีให้เด็กใช้มือ เหมือนกับว่าเราเขียนตัวอักษรให้ถูกต้องอะค่ะ อย่างเช่นอันนี้ใช่ไหมคะ Apple A แล้วให้เด็กก็เอามือลากตาม เนี่ยค่ะ เด็กก็จะเขียนได้ นี่นะคะ อันนี้ก็ให้เด็กแต่งตัวให้สัตว์ ส่วนหน้านี้ก็จะให้เด็ก ใช้จินตนาการของตัวเองค่ะ เอาสติกเกอร์มาติด ตามแต่เด็กชอบเลยค่ะ เด็กก็จะสร้างฉากเป็นของตัวเองขึ้นมา เนี่ยค่ะ ข้างหลัง อันนี้ก็จะมี answer นะคะ สติกเกอร์ มากมายเลยนะคะ แล้วก็เล่มนี้สามารถใช้ marker ที่ลบออกได้เขียนในนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถลบ เด็กจะสนุกกับหนังสือเล่มนี้มากเลยค่ะ ถ้าเกิดสนใจยังไงนะคะ ก็ inbox เข้ามาที่เพจของ Learning Tree Thailand ได้นะคะ หรือว่า ลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ